ตอนนี้เราทำได้ก็ประมาณ 70% แล้วครับผมทั้งสององค์แล้วฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้เสร็จพร้อมกันทั้งสององค์แล้วฮะ เราติดตามชมนะครับที่ออกมาเป็นยังไง ตอนนี้ได้เวลาพักเที่ยงนะฮะ พักกินข้าวเที่ยงก่อนนะครับเดี๋ยวตอนบ่ายมาลุยกันต่อนะ ตอนนี้ก็ 75% แล้วเพราะผมแต่งหน้า ทำหน้า แล้วครับ เดี๋ยวตอนบ่ายอาจจะทำหัวนะเป็นผมมวยผม เหมือนตัวอย่างนะครับ มวยผม ตอนนี้พัก เติมพลังก่อนครับผม เดี๋ยวเราติดตาม ขั้นตอนต่อไปนะฮะ สวัสดีครับพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะฮะ ตอนนี้พระ7 นิ้ว ลาย จีวรลายพระ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมรอส่งขัดเงาอย่างเดียวนะฮะ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด กระดิ่งให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมทำ ผลงาน ศิลปะการแกะสลักต่อไป หรือใครจะ ติดต่องาน สนใจก็สามารถโทรหาผมได้นะฮะ ตามเบอร์ 0655431923 นะครับ โทรปรึกษาได้ตลอดเวลานะครับ ว่าคุณชอบหินชนิดไหน มันมีทั้งหินขาว หินเขียว อินเดีย หินน้ำโขง หินดำ แล้วก็หยกหยกนี่แข็งสุดละ ว่าคุณชอบหินแบบไหน ชอบ พระ ปางไหนก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับผม ว่าต้องการพระแบบไหน พระประจำวันเกิด ก็ได้นะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์ พระประจำวันเกิด หรือว่าพระบูชาทั่วไปพระสิงห์หนึ่งเชียงแสน จะเอาหิน ต่างๆก็สามารถ สั่งทำได้ครับผม โทรมาปรึกษาก่อนครับ หินเรามีหลายชนิดครับหลายแบบ ตอนนี้ นะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วครับ ได้เวลาเลิกงาน งานก็เสร็จพอดีเลย เสร็จจากการแกะ พร้อมจะส่งขัดเงาอีกทีหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ 0655431923 นะครับ โทรมาปรึกษาได้ครับ